ในส่วนของทางเลือกไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง และสามเนี่ยหลายคนก็สงสัยครับท่านรองว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยความคุ้มค่าล่ะหนึ่ง สอง สามมันจะต่างกันยังไงสิทธิ์ต่างๆที่จะได้รับครับท่านรอง
ค่ะเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทมันย่อมแตกต่างกันนะคะก็คือเจ็ดสิบบาทเนี่ยจะได้เฉพาะขาดรายได้ถ้านอนโรงพยาบาลได้วันละสามร้อยถ้าหมอให้กลับไปนอนที่บ้านได้วันละสองร้อยปีหนึ่งได้สามสิบวันทางเลือกที่หนึ่ง เจ็ดสิบบาทกับทางเลือกที่สองได้เท่ากันก็คือสามสิบวันในหนึ่งปีนะคะส่วนทางเลือกที่สามอ่าสามร้อยบาทเนี่ยจะได้เก้าสิบวันในหนึ่งปีนะคะสิทธิประโยชน์อันที่สองก็คือทุพพลภาพทางเลือกที่หนึ่งที่สองที่สามก็ได้เหมือนกันเสียชีวิตค่าทำศพทางเลือกที่หนึ่งกับที่สองได้ สองหมื่นห้าพัน ทางเลือกที่สามได้ ห้าหมื่น และทางเลือกที่สามเพิ่มอีกกรณีหนึ่งก็คือเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละสองร้อยบาทคราวละสองคนค่ะสิทธิ์ทุกอย่างที่จะเกิดท่านต้องส่งเงินสมทบต้องทำหน้าที่ของท่านก่อนว่าส่งเงินสมทบให้ต่อเนื่องนะคะมาตราสี่สิบเนี่ยไม่สามารถส่งย้อนหลังได้เพราะเราจะไม่คิดเงินเพิ่ม